เทคนิคการสอนเด็ก 9 ถึง 12 ขวบแปบอลนะฮะ พื้นฐานการ passing หรือว่าคนไทยติดปากว่าแปบอล ให้แปลลมเหมือนครับ ดูนะครับเนี่ย ผมฝึกให้ไอ้เจ้าคิวนะครับ วางเท้าให้ถูกก่อนสำคัญคือการวางเท้า นะฮะ เท้านำเท้าตามนะเท้าที่วางปักกับพื้น แล้วก็เท้าที่สัมผัสบอล มันต้องอยู่ในลักษณะไหน หน้าเท้าควรล็อกยังไงนะครับ ให้เขาแปลลมเนี่ยข้างละ10ครั้งซ้าย10ขวา10นะครับ มันจะเกิดความเคยชินฮะ แล้วให้แปลกับลูกบอล
เออไม่ตรงเห็นไหมเพราะอะไร
เด็กที่พี่ทำมันเป็นเฉลี่ยนะ มันเฉลี่ย11ถึง17 18ปี แล้วก็พี่เน้นสอนแบบ ฟุตบอลยุโรปอ่ะก็คือฟุตบอล Periodization ที่เขาฮิตกันนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ฟุตบอล Periodization คืออะไร พวกยุโรป ตอนนี้ใช้กันเยอะครับ มันก็คือการรวมการฝึกที่มีทั้งเรื่องของ Physical Technical Tactical แล้วก็มีเรื่องของ Game Intelligence นะครับ ทางภาษา coaching เขาเรียกว่า Game Intelligence แต่พี่อยากเรียกว่าฟุตบอล thought มากกว่า ความคิดทางฟุตบอลถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยที่เด็กไทยขาด เด็กไทยไม่มีความคิดทางฟุตบอลนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อย เล่นตามสัญชาตญาณนะครับ เวลาไปเจอกับทีมที่เขาเล่นเป็นอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือพวกยุโรปก็เละฮะ เพราะบอลมันเล่นกัน11ตัวเนาะมัน เก่งแค่ เก่งทั้งทีมแต่เล่นไม่เป็นทีมก็เรียบร้อยอ่ะกีฬาทีมอ่ะ แต่ของพวกนี้สร้างไม่ได้แค่ข้ามวันครับ มันต้องค่อยๆใส่ค่อยๆปลูก ให้เขาเติบโตแล้วก็ต้องเข้าใจ จากประสบการณ์อ่ะทำให้พี่เข้าใจเด็กขึ้นเยอะ แล้วเด็กที่มาอยู่กับพี่คือเด็กที่ ไม่ค่อยได้โอกาส นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปอีกฟังไปเรื่อยๆเนาะถ้าชอบฟุตบอล จะเห็นว่าฟุตบอล academy เดี๋ยวนี้ ส่วนมากอะ เวลาที่เด็กไปฝึกอะ เด็กก็จะมีผู้ปกครองไปนั่งชมเกมไปคุยกันไปคือมีผู้ปกครองไปด้วย ดูเด็กพี่ดิ ไม่มีสักคน ขับมอไซค์มากันเอง พวกนี้ เข้าไม่ถึงโอกาสในการฝึกครับ วิ่งแบบนักบอลยังไม่เป็นเลยหมายถึงว่าการเคลื่อนตัวแบบนักฟุตบอล กีฬาแต่ละประเภทมันมีการเคลื่อนตัวนะครับ ลักษณะการเคลื่อนไหวของมัน อย่างเช่น วงสวิงของกอล์ฟอ่ะเปรียบเทียบไม่ง่าย ฟุตบอลเหมือนกันครับ ฟุตบอล เขาจะมีวิธีฝึก มีอุปกรณ์งานฝึกที่ให้เคลื่อนไหวแบบนักฟุตบอล หรือเขาเรียกว่าสเต็ปฟุตบอลนะครับ พวกเนี้ยไม่เคยฝึก มาถึงก็เอาลูกบอลหนึ่งลูกเตะกันสนุกสนุกไป แต่พวกเขาบอกว่าพวกเขาอยากเป็นนักบอลครับ แต่เข้าไม่ถึงโอกาสก็อย่างที่เห็นครับ สนามก็เล่ไปเรื่อยนะครับ มีมั่งไม่มีมั่ง แต่อุปกรณ์นั้นมีครบฮะ อุปกรณ์จะได้จากที่เคยทำมากับเพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน หามาบ้าง ได้รับบริจาคมาบ้าง เพราะฉะนั้นหนุนใจครับ พี่หนุนใจตอนนี้พี่ทำสโมสรฟุตบอลแล้ว พี่อยากจะให้พวกเราช่วยสนับสนุนเด็กด้วยการที่ ช้อปปิ้งหน่อย คือตอนนี้ที่พี่ทำเรียกว่าบริการชุมชน แต่ยังไม่มีหน่วยงานรัฐหรือองค์กรไหนนะครับ หรือห้างร้านใดนะครับ จะมีที่เดียวก็คือครัวสมหญิงที่พี่ใส่เสื้อบ่อยๆเลยแหละ ที่เขาลงมาลุยกับพี่ และพี่อยู่ดีๆก็ไม่ได้ชอบไปขอเขา เพราะฉะนั้นพอ TikTok มีช็อปขึ้นมา มันทำให้พี่ปิ๊งไอเดียว่า เออ พี่คัดของมาขายพวกเราดีกว่า คนที่มาดูพี่มาติดตามช่องพี่ มากดหัวใจมาคอมเมนต์ ดูทีเป็นแสนเป็นล้าน แสดงว่าต้องมีส่วนหนึ่งคล้ายพี่ ลองเข้าไปดูของที่พี่คัดมาให้อะครับ พี่ว่าเหมาะกับพวกเราได้ใช้งานจริง และก็ได้ช่วยพี่ไปอีกทางนะครับ พี่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับบอกตรงเลย เหมือนกับเป็นตัวแทนเหมือนเป็นนายหน้านั่นแหละ ไม่ได้เต็มนะ สินค้าไม่ใช่ของพี่ มันมาจากคลังของ TikTok ที่ เจ้าของสินค้าเขามาฝากขายไว้นะครับ พี่ก็ไปคัดไปดูเดินเข้าไปในคลัง TikTok แล้วก็เอ้ยอันนี้น่าจะเหมาะกับคนดูของพี่ว่ะ ราคาก็ จับต้องได้ มีอะไรที่อยากได้หรือขาดไหม ถ้าไม่มีขอให้บอก เดี๋ยวไปหาในคลัง TikTok มาให้ ขอบคุณครับ